วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคมพรุ่งนี้นะคะที่มิวเซียมสยามค่ะศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS ชวนร่วมงานเปิดตัวรายการยกพลคนน้ำพริกนะคะรายการของเราจะ on air ปีหน้าส่วนกิจกรรมมีวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มด้วยนะคะกิจกรรมเสวนาค่ะน้ำพริกมรดกรสแห่งเครื่องจิ้มนะคะเปิดวงเสวนาจากนักปราชญ์นักชิมนักเขียนและผู้เชี่ยวชาญผู้คลุกคลีกับน้ำพริกค่ะที่จะมาแบ่งปันความรู้เรื่องน้ำพริกกันนะคะยังมีเวิร์กช็อปน้ำพริก4ภาคค่ะสูตรเด็ดจากชุมชนสู่คนเมืองแถมกระทบไหล่ป้าแว่นนะคะเจ้าของน้ำพริกป้าแว่นอันโด่งดังเขาจะมาจับมือทำซ้อนตำน้ำพริกให้ดูกันสดๆเลยค่ะยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปแกะสลักผักเครื่องเคียงน้ำพริกนะคะยังมีนิทรรศการด้วยค่ะเปิดจักรวาลน้ำพริกแห่งสยามนะคะส่วนสายช็อปไม่ผิดหวังแน่นอนเราจะพบกับบูธน้ำพริกจากทั่วประเทศไทยให้ได้ชมชิมช็อปกันนะคะอร่อยแซ่บนัวกันยาวๆตั้งแต่ 9 โมงเช้าย้ำกันอีกทีนะคะเราไปพบกันได้ที่มิวเซียมสยามค่ะ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและพื้นที่รอบลานพิพิธศิลป์นะคะก็จัดขึ้น 13-15 ธันวาคมค่ะมีนิทรรศการกิจกรรมสุดพิเศษภายใต้แสงสีเสียงและบรรยากาศยามค่ำคืนโดยที่พิพิธภัณฑ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะมีนิทรรศการผีเสื้อและแมลงสาบค่ะ Beauty and the Beast ทูตแห่งการปรับตัวและผู้รอดที่แข็งแกร่งนะคะพร้อมกับสัมผัสผลงานสร้างสรรค์ Projection Mapping ส่วนในวันที่ 14 และ 15 นะคะธันวาคมนี้ค่ะมีการแสดงดนตรีโดยวงจุฬาแชมเบอร์ด้วยในรูปแบบสุดพิเศษเลยเขาจะผสมผสานบทเพลงที่สื่อถึงธีมงานและเทศกาลคริสต์มาสนะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลกันได้ที่พิพิธภัณฑ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโทร 022183645-6 หรือ 022183624 ค่ะ